ปิดท้ายด้วยคลิปนี้ดีกว่า เขย่าขวดสั้นๆนิดเดียว 13 ธันวาคม คุณทักษิณ เหน็บคุณอนุทิน แรง จะรีบเอาหล่อไปถึงไหน
อืม
หล่อช้าๆหน่อยก็ได้
อืม
ไม่ทันขาดคำ 22 ธันวาก็คือเมื่อวาน คุณทักษิณก็ไปตีกอล์ฟไปกินข้าวไปร้องเพลง ร่วมกับคุณอนุทิน ดังคลิปต่อไปนี้
ค่ะ
เชิญ
One two three ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเผื่อเธอพอมีเหลือแม้เพียงเสี้ยวใจ จะแบ่งปันให้ฉันบ้าง
โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ สุดยอดนะ การเมืองไทยเขาอยู่กันแบบตบๆจูบๆนะ
อ้าวก็อย่างนี้แหละ
แต
แต่อยู่กันยาว่นะ
สังคมแบบไทยๆนะ
เขาอยู่กันยาวอ่ะ
ครอบครัวไหนก็แล้วแต่ตบๆจูบๆลูกดก
อ่ะหมดเวลาละ
<laughs> อยู่กันยืด